ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น Vespa Sprint นะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ เกต ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับ คันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นรุ่น Racing sixty นะครับ ทำออกมา สอง สีก็คือสีเขียวพิเศษนะครับ กับสีขาว มีแค่ สอง สีนะฮะ คันนี้เดิมๆนะครับ ไม่ได้แต่งนะฮะ มีพักเท้าคนซ้อนนะฮะ ใส่เพิ่มเข้ามานะครับ แค่นี้นะฮะ แล้วก็มีติดฟิล์มกันรอยนะครับ ที่ไฟเลี้ยวนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ด้านหน้านะครับ ก็หลัง ก็ที่ไฟหน้านะครับ สีสวยเดิมนะครับ สภาพสีก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ มีรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ เล็กน้อยไม่เคยชนหรือล้มนะครับ เป็นตำหนินะครับ เจ้าของเขาแต้มสีไว้หน่อยนะฮะ ก็จะมีตรงด้านหลังนะครับ แค่นี้นะครับ สีเดิมนะครับ ยางหน้าหลังเดิม ล้อสีทองสูตรนะครับ หนังเบาะเดิมนะครับ ความสูงเท่าเดิมยังไม่ได้ปาดนะครับ เพจครบนะครับ Racing sixty นะฮะ มีช่องชาร์จโทรศัพท์อยู่ด้านในนะครับ กุญแจชิปครบสองดอกภาษีพรบไม่ขาดนะครับ เลขไมล์ สองพัน กิโล นิดๆนะครับ ไมล์แท้นะครับ พร้อมใช้งาน ปาร์ตน็อตครบนะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ จด อ่า ยี่สิบเอ็ด นะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะฮะ ยางหน้าหลังสวยเดิมตรงรุ่นตรงปีครับ มันก็จะมีหมวกกันน็อก ที่แถมมาจากรถนะครับ กระจกเดิมมีนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ถ้าใครสนใจสามารถเข้ามาลองขับได้นะครับ ถ้าไม่มีเวลาก็มีบริการจัดส่งนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ